สวัสดีค่ะช่อง Make MYDIEW วันนี้เราจะชั่นนี่เลยเธอ NCT Dream เป็นการกลับมาเป็นเวอร์ชัน Repackage หลังจากครั้งแล้วที่น้องเพิ่งจะ comeback กับอัลบั้มเต็มครั้งแรกกับ Hot Sauce แค่เพลง Hot Sauce ครั้งแล้วทำใจแม่แผดเผาความร้อนแรงของลูกมาก แต่เป็นความร้อนแรงแบบเด็กหนุ่มเลือดร้อนที่ยังบอกว่ายังไม่โตเต็มวัยแบบว่าโตเริ่มต้นที่แม่แม่ดูก็แบบว่า อุ๊ยกวนจังเลยลูกชายฉันอะไรเงี้ย และการกลับมาครั้งนี้เป็นการกลับมาแบบ feeling แบบ Hello Future แค่ชื่อเพลงก็รู้สึกแบบว่า โอ้ยเธออนาคตที่สดใสแล้วพร้อมจะ Hello ทุกคนแน่นอน แล้วจะบอกว่าภาพ comeback เดี๋ยวคอนเซ็ปต์เดี๋ยวเขาคือดีงามมาก แล้วจะมีคอนเซ็ปต์หนึ่งที่แบบเนี่ยคอนเซปต์เนี้ยฉันชอบมากเธอมีความรู้สึกบอกว่า โอ้อบอวลหัวใจจนฉันต้องทำของแจกอะรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีงามมาก และที่ผ่านมาน้องดีก็เพิ่งขึ้น stage ของ Music Bank ไป ตอนแรกเราเข้าใจว่าน้องๆจะขึ้นโชว์แค่ Hot Sauce ไปมา น้องเซอร์ไพรส์น้องขึ้น Hello Future แบบเวอร์ชันแบบ sample หนึ่งนาที แค่เป็นเวอร์ชันหนึ่งนาทีแค่นั้นน่ะ เรียกน้ำย่อยได้ดีงามมากจนฉันอยากดู เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูอนาคตสดใสกับ Hello Future กับน้องดีมดีกว่าเธอมาดูดีกว่าค่ะ Hello Future มีความหอนแล้วอู้พี่มาร์คโอ้เธอเจโน่ไม่ไหวแล้วใจแม่รอยสักนั้นแฮชายคือดีอ่ะน่ารักโอ้เตินจิ้นน้องเลอเธอลูกใจมีฉันดีมากเมื่อกี้ อารมณ์เหมือนแบบอนาคตที่สดใสอะไรอย่างเงี้ย มี feel เหมือนแบบตอนที่ดู teaser ไปมี feel เหมือนแบบปีเตอร์แพนอะเธอเหมือนแบบเด็กเด็กเด็กหลงอะไรอย่างเงี้ย เออ มีแบบเป็นดินแดนเหมือนดินแดนแบบ fairy tale หน่อยๆ อ๋อท่าดีมาก โอ้ย rainbow กัน love ชอบท่าองศาแบบ rainbow เมื่อกี้มากคือมันเป๊ะมากเธอ ดี น่ารักมากโอ้ มีความไซไฟด้วยนะจ๊ะ โอ้ทรงผมโอ้โหแว่นพี่มาร์คอ้าลูกแฟนน้องเลอร์ดิโอ้ยน้องเลอร์กับจีซองเมื่อกี้แบบ look เดียวกันมากอ่ะ เกือบแยกไม่ออก โอ้เหลือจิ้นดีมากเลยฉันเกลียดแว่นน้องมาร์คได้ไหมอะเดือบเป็นมนุษย์ต่างดาวอย่างนี้เลยอะเธอ เป็นอวกาศอวกาศนะเหมือนยานอวกาศเลยสิเงี้ย ที่ซองหล่อมาก โอ้เจโน่ดีจอเต้นดี มา Future เพลงเธอ hook ดีมาก hook คือไพเราะแบบ the best มาก รู้สึกเพลงเนี้ยฟังรู้สึกเหมือนแบบน้องดีมจริงๆอะเธอเป็นแบบภาพน้องดีมน้องแจมิน <laughs> ขอกรี๊ดหน่อยเถอะน่ารักไม่ไหวแล้วอะจีซองก็ดีงามมาก เป็นแบบอยู่วงนึงที่แบบเติบโตมาอย่างมีคุณภาพเธอเด็กแบบชุดซูวิงกัมในวันนั้นน่ะหล่อมากน้องเลอดี กางเกงฮาชานคือแซ่บมาก เนี่ยชอบคอนเซ็ปต์ชุดนี้เมื่อกี้ที่เป็นชุดแบบสนามอ่ะเอ้ยเธอชุดนี้ความเป็นแบบพาสเทลนะ แล้วก็ชุดเป็นชุดมัดย้อม พี่มาร์คหล่อ ชอบท่านี้สุดแต่ตอนฮุกอะเป็นอะไรที่แบบ เธอทำให้ฉันรู้สึกอยากยื่นมือไปหาน้องอะ โอ้ยเธอดีงามมาก โอ้ยดี อยากเห็น stage อยากเห็น stage โอ้โห ดี ชอบท่าเมื่อกี้หนักแน่นมาก โอ้โอ้โอ้พี่มาเท่มากโอ้โอ้โอ้ดีมากลูก อ้า อืมดี โอ้ยเธอดีงามมากไม่อยากให้จบเพลงเลยอ่ะ อุ้ยดี เออจะตบยิ้มไม่ได้เลยคือมันดีงามมากโอ้ยเธอจะบอกว่าเป็นการที่กลับมาครั้งเนี้ยลุคอ่ะคือเหมาะกับน้องดีมมากน้องดีมควรจะเป็นเพลงสไตล์แบบเนี้ยมันเป็นเพลงเพื่อความหวังอนาคตใหม่มากๆรู้สึกว่าตอนฟังมันเป็น feel แบบ Hello Future จริงๆเธอเป็นแบบ ไม่รู้ว่าเธอฟังรู้สึกว่าอนาคตฉันจะสดใสแน่นอนที่ได้ฟังเพลงนี้แค่เนี้ยแค่ได้ดูแค่รู้สึกว่าอนาคตฉันสดใสแล้วเธอน้องดีมดีทุกคนเธอตั้งแต่พี่มาแจโน่แจมินจีซองเฉินเลอร์เหลินจิ้นแล้วก็แฮชานเจ็ดคน the best เป็นการ comeback เจ็ดคนที่ the best มากแต่ Hot Sauce ยัง Hello Future เธอไม่รู้จะอวยยังไงอ่ะคือทุกอย่างคือดีจริงๆเธอดีจนฉันรู้สึกแบบว่าอยากจะกรี๊ดจะกรีดร้องแบบไปถึงหน้าปากซอยบ้านเลยว่าน้องดีม repackage เพลงดีมาก Hello Future คือแบบ Future จริงๆเธอโอ๊ยอนาคตฉันสดใสแม่พรุ่งนี้ฉันตื่นมาตอนเช้าฉันเจอแต่โลกใบใหม่ที่สดใสแล้วก็งามแน่ๆเลยเธอเพราะฉันก็ฝากทุกคนรักและเอ็นดู Hello Future ด้วยเธอหลังจาก Hot Sauce ที่มีคนเอ็นดูมากมายทุกคนฝาก support และเอ็นดู Hello Future ด้วยบอกเลยว่าดีงามมากเวอร์ชัน stage มาเมื่อไหร่ react แน่นอนเลยคือแบบเพลงดีงามมาก Hello Future เธอ เพราะฉันก็ฝากเพลงใหม่น้องดีด้วยค่ะสวัสดีขอบทุกคนมากค่ะติดตามช่องเราและคลิปหน้าจะชั่นวงไหนหรือรีวิวเพลงอะไรก็อย่าลืมติดตามนะคะสวัสดีขอบคุณทุกคนมากค่ะน้องดี Hello Future bye bye ฝากด้วยนะเธอฝากด้วยนะ
Hello future.